สวัสดีครับทุกคนวันนี้เสนอเมนู กุ้งเผานะครับ นี่ครับ กุ้งของเราน้ำจิ้มของเราพร้อมครับ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ ถึงเวลาเดี๋ยวเราต้องมากินกันแล้วนะครับ จัดไปครับผม นี่ครับกุ้งหน้าตากุ้งของเรานะครับ ผมซื้อมา150 บาทนะครับ กุ้งเฉพาะตัวใหญ่นะครับ กุ้งตัวใหญ่เนี่ยผมซื้อมา150นะครับ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มแซ่บๆกินกันนะครับ นี่ครับผม โอ้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับ เป็นกุ้งทะเลนะครับทุกคน ซื้อมาเมื่อเช้าครึ่งกิโลครับ150 บาท อย่างสวยเลยครับ ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเรามากินนำกันนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม กุ้งเนี่ยครับ โอ้ย สุกแล้วครับ สุกแล้วทุกคน นี่ครับ สุกเกินก็ไม่ดีนะสุกเกินเดี๋ยวมัน อุ้ย หล่น <laughs> นี่มาแล้ว สุกเกินก็ไม่ดี นี่ครับ สุกเกินก็ไม่ดี นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลย นี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลย ใส่ไปเลยครับ นี่ครับผม ใส่ให้หมดเลย อย่างอื่นค่อยว่ากัน นี่เรามาดูนี่ครับ กุ้ง ตัวใหญ่ๆร้อนๆ ดูนะครับ โอ้ร้อนจังเลย ควันออกเลยครับ เดี๋ยวเราแกะหัวมันออกไว้ก่อนนะ นี่ครับ ควันออกมาแบบโอ้ร้อนสุดๆ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ดูโอ้โห ดูครับ มัน หัวกุ้งเยิ้มๆเลยครับ ร้อนนะครับทุกคน ร้อนมากเลย โอ้ฉ่ำๆเลย เนาะฉ่ำมากเลย แบบย่างแบบกำลังพอดีเลยครับฉ่ำๆเลยครับ
เนื้อมันสดดีนะ
เนื้อมันสดมากเลย กุ้งออกแบบ เขาเรียกไงอ่ะเขา เอามาจากทะเลแบบสดๆเลยครับตัวนี้ นี่ครับทุกคนน้ำจิ้มครับ นี่ครับน้ำจิ้ม เดี๋ยวมากินกันนะครับ นี่ครับผม อร่อยมากครับ นี่ครับ ดูครับทุกคน เด้งเนื้อนี่แบบเด้งๆเลยครับควันนี่แบบ ขึ้นเลยควันลุกเลยอันนี้ครับ ควันขึ้นเลยอุ้ย นี่ครับทุกคน ดูครับ ตัวใหญ่ๆจิ้มแซ่บๆนี่ครับผม ติ๋ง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  สุดยอด อันนี้สลัดแก้วครับ นี่ครับ ควันออกเลย <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยครับ เน้นเนื้อเน้นเน้น นี่ครับเดี๋ยวเรามาทำเมี่ยงกันดีกว่า ก็เอากุ้งใส่เข้าไป นี่ครับแล้วก็ น้ำจิ้มครับราดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ สดสดซิงซิง
เดี๋ยว
สุดยอดครับผม ถัดมาดูกุ้งใหม่ยังไม่รู้ นี่นะครับของจริงครับผม แต่ว่า ชาวประมงเขาออกไปหา เขาไปหาแบบ ออกเรือไปตอนกลางคืนนะครับตอนเช้าเขาก็เอามาขายที่ตลาดสดนะครับโหแบบ ถูกๆเลยครับราคาก็ไม่แพง นี่ครับเป็นกุ้งทะเลนะครับออกมาแบบสดๆเลยครับที่ บางตัวนี่คือแบบยังดิ้นอยู่ครับยังดิ้นยังเป็นๆอยู่เลยครับ นี่ครับยังดิ้นเป็นๆเลยนะตอนเช้าที่ผมไปซื้อนะครับ แบบโหแบบ มันน่ากินมากๆนะครับ กุ้งเผา เมนูโปรดผมเลยครับกุ้งเผาเนี่ยครับผมชอบมากเลย กุ้งเผา เอาละครับนี่ครับผม ไปต่อเลยครับ นี่โอ้ น่ากินเนาะ นี่เลยครับทุกคนเด้งๆเลยเดี๋ยวเอาตรงนี้เอาก่อน น้ำจิ้มนี่ครับน้ำจิ้มแบบ ซีฟู้ดแบบ สุดๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ อร่อย <laughs> เดี๋ยวเรามากินหัวกุ้งดู นี่ครับมันเยิ้มๆเลยครับหัวกุ้ง
มันเยอะมากเลย
มันเยอะมากเลย นี่ครับ
อืม
ดู
เยิ้มเลย
โอ้เดี๋ยวแบ่งลองแกะดูไปดิเนาะ
อืม
นี่ครับ
โอ้
ลองส่วนนี้ดูเนาะ
สวย
นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับน้ำจิ้มนี่ครับผม อร่อย
มันนะ
มันมาก นี่ แซ่บเลยอ่ะโอ้น้ำจิ้มสุดยอดเผ็ดอร่อย อร่อยมาก ถือว่าคุ้มนะ150 บาทเนาะ
นั่นแหละ
คุ้มมากเลย150นี่ดูครับ
มันสดดีด้วย
สดมากเลย150ก็มันได้15ตัว ก็เฉลี่ยตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาทก็ถือว่า ไม่แพงแกะไม่ออก <laughs> เอาออกมาแบบนี้แล้วอันนี้ <laughs> อุ้ย
ไม่ละไม่ละ
ไม่แล้วเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ละไม่ละไม่ละ
โอ้ยตัวนี้โอ้ดูครับโอ้
โอ ส้วยสวย
ย ตั้งตรงนี้กัน นี่ครับโอ้ยตรงกลางตรงกลางว้าว
ตรงกลาง
โอ้ยโอ้ยคอหักซะแล้ว <laughs> นี่ครับผมโอ้ย สุดยอดนี่
ไอตัวเล็กมันก็กุ้งทะเล
ครับ นี่ใช่ตัวนี้กุ้งทะเลนี่เดี๋ยวอันนี้มันออกไม่ได้เดี๋ยวตักแบบนี้ก็ได้ ต้องทำแบบนี้เนาะ
อืม
มันจะออกไหมออกได้ไหมโอ้ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับ มันเยิ้มๆเลย ว้าว ตกจะเลย <laughs> อดเลยทุกคนอันนี้ <laughs> ตีลังกาเลย นี่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร นี่ครับ ปึ๊บ
อืมอืม่
นี
สวย
สวย นี่ครับ ปึ๊บ นี่ทุกคน มาครับ ใส่นู่นใส่นี่ใส่ไปเลย ใส่มันค่อยไม่หมด นี่ครับทุกคน ว้าว จึ๊บ หลุดมาเลยเป็นดุ้นอ่าฮะ จัดไปครับผม นี่ครับจัดไปครับจิ้มน้ำจิ้มเลย นี่ครับทุกคน อร่อยมาก นี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับ ดูกุ้งนะครับทุกคน แบบ มาแบบ น่ากินมากครับเนี่ย เนี่ยครับ ฉ่ำเลยครับนี่ครับนี่สุกพอดีแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โห แต่ละตัวนี่แบบอร่อยอร่อยเลยครับเนื้อแบบเด้งฉ่ำมาก นี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับ โอเคนี่ครับผม นี่ครับ นี่ขนาดว่ากินไปก็หลายตัวแล้วนะครับ กินไปหลายตัวแล้ว กินไปหลายตัวแล้ว ยังแบบ ยังมี เยอะเลยคุ้มมากครับ ตกตัวละ10 บาท ผมซื้อมา150ได้15ตัว แบบคุ้มสุดๆเลยครับ นี่ครับผม มาแบบโอ้โหอร่อย นี่ครับ ตัวบักใหญ่เลย นี่ครับโอ้โห สุดยอดเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ กุ้งแบบมันเยิ้มเยิ้ม อร่อยครับมันเยอะมาก มันกุ้งเยอะมากครับ นี่ครับทุกคน โอ้ เนื้อแบบเด้งๆเลยครับ นี่ขนาดว่าผมเป็นคนที่ว่าแบบชอบย่างให้มันสุกๆนะครับ ถ้าแบบย่างแบบสะดุ้งนี่มันเนื้อมันจะเด้งกว่านี้เยอะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม ตั้งไว้ก่อน เอาส่วนนี้ก่อนนะครับทุกคน นี่ครับน้ำจิ้ม มาอีกแล้วครับน้ำจิ้มแซ่บๆ สุดยอด อันนี้ หัวมัน จิ้มเข้าไป อร่อยครับ นี่ครับ หัวมันอีกหัวหนึ่ง มันเยิ้มๆเลยข้างใน นี่ขนาดว่าเราแบบย่างแห้งแล้วเนาะ ถ้าย่างแบบสะดุ้งนี่แบบ นี่ครับ
มันเยอะ
มันจะเยอะมาก จื๊บเข้าไป จื๊บเข้าไป โอ้ นี่แมว ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เมื่อกี้ทำหล่นไปแล้ว รอบนี้เดี๋ยวจะลองตักอีกรอบหนึ่ง นี่ครับผม แล้วก็ ตักน้ำจิ้มนิดนึง กินเยอะก็ไม่ดี จิ้มนิดนึง นี่ ครับ อร่อยครับ นี่ครับผม
เดี๋ยวไม่ทัน
สุดยอดครับทุกคน เมนูเป็นนี้เป็นเมนูที่คุ้มมากครับ150 บาท คุ้มมาก บอกเลยว่าคุ้มมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ไม่ฝากซื้อช่องเหรอ
ไม่ต้อง